นี่ สวยงามมากครับ อันนี้ป่าโกงกางป่าชายเลน คุ้งกระเบนครับ บ้านคุ้งกระเบน ตัวนี้คือหอ ดูเรือนยอดไม้ ครับหอดูเรือนยอดไม้ โอ้สูงพอสมควรครับ เราจะขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ แต่นี่คือวิวรอบๆ ตอนนี้ฝนตกลิน ฝนตกลินลิน ฝนตกลินลิน ระเบียบการขึ้นหอ การขึ้นชมดูนก รองรับนักท่องเที่ยวได้ไม่เกิน 20 คนนะครับ ขึ้นได้ตั้งแต่ 8:30 ถึง 16 นาฬิกา นี่ครับ โหเสาต้นใหญ่จริงครับ ดูเลยขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลย ดูว่าข้างบนจะเป็นยังไง นี่ครับ โอ้โหตรงนี้ป่าชายเลน นักท่องเที่ยวกำลังทยอยมา ถ่ายวิดีโออยู่
งั้นขอลงไปก่อนนะ
ไปลงไปกันเถอะมา ได้เลย มา Let's go.
โอ้โหครับ ขึ้นมาข้างบนนี้ เหนื่อยเอาเรื่องนะครับ แต่วิวข้างบนนี่สวยครับ หลังคา เปิดไปหลายช่องเลย โอ้ทำได้สวยงามมากครับ น้ำตกนะพี่เปิ้ล